ขอกล่าวสวัสดีผู้ชม YouTube ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม B.A. Salad TV และนี่เป็นคลิปแรกนะครับ จะมาสอนทำ intro นี่ใช้โปรแกรมนี้ครับ Animoto สามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับ แอปฟรี กดเข้าไปเลยครับ แล้วพอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะสร้าง intro ให้กดตัวนี้ครับ แล้วกดตรงรูปดินสอตรงนี้ครับ แล้วเลือกอันแรกครับ อันไหนดีเนาะ อันไหนดีเนาะ อยู่ไหนวะ นี่ ถูกครับ อันที่สองมาเป็นเพลง จะเข้ากันไหมเนี่ย ใช้เพลงในเครื่องผมเลยก็ได้ครับ เพลงตัดต่อมา นี่ ถูกครับ อันต่อไปจะเป็นรูปครับ สามารถแอดได้ทั้งรูปและวิดีโอนะครับ ใส่หัวไป skin Minecraft ต่อมาเป็นแอปเทคครับ ใส่ชื่อช่องไปเลย หรือคุณจะใส่อะไรก็ได้นะครับ B A Salad TV ครับ กดข้างล่างครับ have V A F U N ครับ เสร็จแล้วกดดันแล้ว เสร็จแล้วกดตัวนี้ครับ กดไปเลย เปลี่ยนชื่อครับ จะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ มันผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน ผมกดไปเลยครับ กดตัวนี้ครับ กด รอครับ รอครับ รอ รอครับ นี่มันกำลังทำงานครับ ตัวนี้ รอ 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 รอเท่านั้น ขณะนี้เวลา 5 ทุ่ม 27 นาทีนะครับ รอครับ ก็เป็นทำ intro แบบง่ายๆนะครับ ก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปตามที่คุณต้องการครับ แล้วมันก็จะสร้างให้ครับ ตอนนี้มันยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ เร็วๆดิเฮ้ย จะนานไปไหน เฮ้ยนานมากครับ เสร็จแล้วครับ กดเข้าไปเพย์ครับ กดเครื่องเล่นวิดีโอครับ กดเข้าไป รอโหลดครับ คันหัว โอ้ยช้าช้าช้า4 นาทีแล้ว จะช้าไปหน่อย โอ้ย ช้ามาก งั้นเอาแบบง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปดูมันละ กดกลับครับ มาดูตัวที่ผมโหลดไว้ดีกว่าจะเป็นประมาณนี้ อยู่ไหนหนอ อยู่ไหนวะ ADM ครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบเมื่อกี้ครับ มาแล้วผมจะสอนวิธีโหลดครับ เพราะว่าถ้าโหลดโดยใช้แอปตัวมันจะเสียเงินครับ ลองกดดาวน์โหลดครับ เห็นไหมครับมันจะให้อัปเกรดครับพออัปเกรดแล้วจะเสียเงินครับกด no thanks ครับ ถ้าไม่อยากเสียเงินครับต้องไปโหลดตัวนี้มาจาก Play Store ครับ ADM Edit ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่ากดเข้าไปครับ แล้วมันจะให้เปลี่ยนชื่อไฟล์คุณไม่เปลี่ยนก็ได้ครับแล้วก็ให้กดให้มันไว้ที่ไหนครับแล้วก็กดตรงนี้ดาวน์โหลด ก็แค่นี้ครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ